สวัสดีค่ะ วันนี้อยากมาชวนคุยเรื่องเล็กๆ แต่ที่จริงแล้วกระทบทั้งองค์กรค่ะ หลายคนก็คงเคยเจอเหมือนกัน งานเดิมๆที่ยังทำแบบ manual อยู่ตลอด อย่างการสื่อสารภายใน การอนุมัติเอกสารเล็กๆน้อยๆ หรือแม้แต่เรื่องของสัญญา มันก็ทำได้แหละ แต่เอาจริงๆมันก็เสียเวลา บางทีมันก็ทำพลาดได้ง่ายๆด้วย ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนงานแบบนี้ให้เป็นดิจิตอลได้ง่ายมากๆ โดยไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะด้วยนะคะ ใช้แค่ low code อย่าง Power App ของ Microsoft ค่ะ Power App เนี่ยทำให้องค์กรพัฒนาแอปได้เร็วขึ้น เชื่อมต่อกับระบบที่ใช้อยู่แล้วอย่าง SharePoint SAP หรือ Excel ได้เลย และที่สำคัญก็คือ Power App สามารถปรับแต่งให้เข้ากับวิธีการทำงานจริงๆของเราได้เลย วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะ 2 ตัวอย่างที่ ZyGen ใช้ Power App พัฒนาจริงมาแล้ว ก็คือแอป Engage and Connect และ Contract Management ค่ะ เคยเป็นไหมคะ เวลามีประกาศจาก HR หรือว่าฝ่ายบริหาร แต่พนักงานบางส่วนกลับไม่รู้ บางคนบอกว่าไม่ได้เปิดอีเมล ไม่เห็น หรือเห็นช้า กิจกรรมก็เลยพลาดไปค่ะ หรือแม้แต่เรื่องสำคัญอย่างสวัสดิการใหม่ๆ ที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามี ปัญหาการสื่อสารแบบนี้ค่ะ เกิดขึ้นจริงในหลายองค์กร โดยเฉพาะองค์กรที่มีหลายแผนก หลายระดับชั้น และช่องทางการสื่อสารที่กระจัดกระจายค่ะ ซึ่งถ้าเรามองดีๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการส่งข้อมูลนะคะ แต่มันกระทบไปถึงประสิทธิภาพของทั้งองค์กรได้เลย พอการสื่อสารไม่ครบ ก็ทำให้การตัดสินใจพลาดได้ง่าย ใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่า หรือว่าเสียเวลาไปกับการตามย้ำซ้ำๆ หลายบริษัทก็พยายามแก้ด้วยการใช้อีเมลหรือว่า LINE Group ใช่ไหมคะ แต่ปัญหาเดิมก็ยังเกิดอยู่ดี ข้อมูลไม่ได้ถูกรวมศูนย์ และที่สำคัญคือติดตามผลไม่ได้ ตรงนี้แหละค่ะที่แอป Engage and Connect เข้ามาช่วยได้ ฝั่ง HR หรือว่าผู้ประกาศข่าวค่ะ ก็สามารถส่งข่าวสารออกไปเป็นระบบได้เลย และรู้เลยว่ามีพนักงานคนไหนตอบรับมาแล้วบ้าง ส่วนของฝั่งพนักงานค่ะ ก็เข้ามาดูได้เลยในที่เดียว ไม่พลาดข่าวสำคัญแน่นอน และยังตอบกลับได้ทันทีด้วย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เรามั่นใจได้จริงๆค่ะว่าข่าวสารถึงทุกคน ลดต้นทุนจากการใช้หลายช่องทาง และที่สำคัญคือ การมีศูนย์กลางข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ให้กับองค์กรค่ะ ปัญหาที่เกิดจากการทำงานแบบ Manual ไม่ได้มีแค่เรื่องของการสื่อสารนะคะ อีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือการจัดการสัญญา หลายองค์กรค่ะยังมีการจัดเก็บสัญญาแบบกระจัดกระจายอยู่ บางทีก็เก็บเป็นแฟ้มเอกสาร บางทีก็เป็นไฟล์ Word หรือว่ากระจายอยู่ตามอีเมล พอถึงเวลาจะค้นหาหรือเช็ควันหมดอายุทีหนึ่งเนี่ย เสียเวลาไปเยอะมากค่ะ ยิ่งถ้าองค์กรมีสัญญาเป็นร้อยๆฉบับ การจะติดตามวันหมดอายุทีนึงเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีถอนหายใจกันบ้างเลยค่ะ แล้วถ้าหากว่าพลาดขึ้นมาไม่ใช่แค่ช้านะคะ แต่มันจะกลายเป็นความเสี่ยงทางกฎหมายและธุรกิจได้เลย ตรงนี้แหละค่ะที่ Contract Management เข้ามาช่วยรับมือได้ รวมสัญญาทั้งหมดไว้ที่เดียว ค้นหาง่ายและเร็ว มีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ ไม่พลาดวันหมดอายุหรือการต่อสัญญาที่สำคัญค่ะ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าถึงข้อมูลเดียวกันได้ ลดงานซ้ำซ้อนและลดข้อผิดพลาดค่ะ ลองนึกภาพตามดูนะคะ แค่เราเปิดดูรายงานก็เห็นเลยว่าสัญญาฉบับไหนกำลังจะหมดอายุ ใครเป็นผู้รับผิดชอบ ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไร แค่นี้เราก็สบายใจได้แล้วค่ะว่าจะไม่พลาด ไม่ลืม และไม่เสียโอกาสไปกับสัญญาที่สำคัญค่ะ 2 เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารภายใน หรือการจัดการสัญญา จริงๆ แล้วมันสะท้อนบทเรียนเดียวกันนะคะ ถ้าเรายังปล่อยให้ Manual Process คุมเกม เราก็เหมือนกำลังยอมรับทั้งความล่าช้า ความผิดพลาด และต้นทุนที่มันไม่ได้จำเป็น แต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ดิจิตอล เริ่มต้นได้ง่ายๆค่ะด้วย Power App สิ่งที่ได้มันไม่ใช่แค่ความสะดวกนะคะ แต่คือความแม่นยำ ความโปร่งใส และความมั่นใจขององค์กรค่ะ สุดท้าย เทคโนโลยีไม่ได้มาแทนคนค่ะ แต่ช่วยให้คนมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่มีคุณค่าจริงๆมากกว่า และ Power App คือเครื่องมือที่ทำให้เราเริ่มต้นได้ง่ายที่สุด ลองเริ่มดูจาก 2 เรื่องนี้ค่ะ ทำให้ข่าวสารถึงทุกคน และสัญญาไม่พลาดทุกเส้นตาย